สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องไทเลย อ่าจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ ก่อนอื่นขอแจ้งการจัดส่งนิดหนึ่งนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งในการจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งก็ เหมาเหมาห้าสิบบาท โดยเรามีเคอรี่นะคะ ขนส่งโดยเคอรี่นะคะ มีปลายทางนะคะ แต่ว่าขอ อ่าให้ลูกค้านะคะ สั่งอย่างน้อยสี่ต้นนะคะ เพราะว่ากระถางเรา กระถางไซส์สี่กระถางละห้าสิบบาทนะคะ อย่างน้อยสี่ต้นนะคะ ก็ค่าจัดส่งห้าสิบบาท นะคะ จะได้ช่วย ช่วยแม่ค้านะคะ ในการ ค่าขนส่งนะคะ ในการจ่ายค่าขนส่งด้วยนะคะ เพราะว่า มันมันเกินอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าต้นบอนสีของเราไม่ใช่ต้นเล็ก นะคะ เคอรี่เขาก็จะดูความสูงของกล่อง เป็นหลักนะคะ น้ำหนักก็เขาก็ไม่ค่อยดูเท่าไหร่ จะดูขนาดของกล่องนะคะ ในเมื่อบอนสีของเราต้นใหญ่กล่องก็ต้องใหญ่ต้องสูงนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ ให้ลูกค้านะคะ สั่งอย่างน้อยสี่กระถางนะคะ ก็เป็นยอดสองร้อยนะคะ ค่าส่ง ห้าสิบบาทเงี้ยนะคะ แต่ถ้าท่านรับ ยอดห้าร้อยบาท ขึ้นไปนะคะ ก็ ส่งฟรีนะคะ ตามนี้นะคะ สำหรับวันนี้ ก็มาดู ตัวนี้นะคะพริกกับเกลืออย่างเงี้ยเขาก็ต้นสูงมากนะคะ ไม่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 ได้อยู่กล่องเล็กนะคะ งามวงวานนะคะ งามวงวาน แล้วก็มี ไก่อมรินทร์อันนี้ต้นสูงมากเลยนะเนี่ย นะคะ แล้วก็มี ราตรีประดับดาวนะคะ ต้นใหญ่ต้นใหญ่เหลือแค่นั้นนะคะ ตาละแม่กุสุมานะคะตาละแม่กุสุมาตับผู้ชนะสิบทิศนะคะ เป็นเมียอีกคนของเจเด็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หนองบัวลำพูนะคะ ส่งยากนะคะ ใบกลมก้านแข็ง แต่เราก็จะส่งให้นะคะ สวยสวยด้วยนะคะ สีนี้สวยมากกระดูก พอแก่ตัวมาอย่างเงี้ยนะคะเท้าจันทชน นะคะเท้าจันทชนก็มีพระนารายณ์อยู่สองสามกระถางนะคะ พระนารายณ์ แล้วก็มี อ่าเนี่ยขุนสารกับวีรชน นะคะ ขุนสารกับวีรชน มีพระราม ต้นนี้ต้นสูงนะคะยังยังไม่ได้ จับใส่กระถางหก นะคะเอาวันนี้ก่อนเนาะนะคะ ถ้าท่านสั่งวันนี้ก็ ไม่มีปัญหานะคะเดี๋ยวช่องไทยเลยส่งให้แต่ว่า เดี๋ยวพอดีเมื่อวานไปสวน นะคะว่าจะจับใส่กระถางหกก็ไม่มีเวลากลับมาค่ำนะคะ อันนี้ ต้นนี้สั่งได้เลยนะคะยังไม่จับใส่แล้วก็มีอันนี้พระรามพระพระ พระลักษณ์ นะคะพระลักษณ์รู้สึกว่า เนี่ยเหลือใบอยู่สองใบเนี่ยนะคะนอกนั้นมันจะเปื่อย นะคะ อ่า เรือนหลวง นะคะ เรือนหลวงหลอดใหม่มาเนี่ย เอาต้นนี้ก็ได้นะคะสองสามต้น พระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะ สาวกเบื้องซ้ายผู้มีอิทธิฤทธิ์ของพระพุทธเจ้านะคะ จะมีดอนเจดีสวนเรา เนี่ยใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย แม่เขา แม่เขาจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เราจับใส่ฟอร์มกอสวยเนาะ นะคะก้านใบแข็งแรงแต่ก้านดำนะคะ จะมีธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วนะคะ แล้วก็มีนางเสือดาว นางเสือดาวแล้วก็มี ม่วงมงคล นะคะห้าสิบบาท เพชรบ้านปทุม ห้าสิบบาทนะคะ มี สาวสันกำแพงนะคะห้าสิบบาท มีนางเกาสุริยาแม่พระรามนะคะสองกระถางห้าสิบบาทนางเกาสุริยานี่สวยนะคะ มีสีมหาโพธิ์ พญาขอมสวนเรานะคะ มีมนต์สวรรค์ มีเจ้าจักรพรรดิ วันนี้ช่องเทเลยน่าจะมีเวลาเคลียร์ตู้นะคะ ได้อยู่ได้อยู่บ้านอันนี้สวนที่บ้านนะคะเมื่อวานไปที่สวน สวนอีกสวนหนึ่งหนุมานขัดสมาธิต้นสูงมาก นะคะ ม้ากันทกะ สวยนะคะกำลังจะสวยนี่ต้นต้นต้นแม่เขาอันนี้ก็ไปเชิงต้นแม่มันก็แยกมานะคะเนี่ยเป็นฟอร์มกอ ทำฟอร์มกอสวยนะคะม้ากันทกะ บางคนนึกไม่ออกว่าเป็นยังไง ขุนศรีคชคง เหลือต้นเดียว ดินนี่มันหลาย หลายเดือนมากน่าจะ ผ่าตั้งแต่ต้นปีนะคะ ยุบไปขึ้นมาใหม่น่าจะมีหัวแข็งแรง เทพกนก รัตนศิลป์ป้ายนิดหน่อย จังหวัดประจวบเรียกทรัพย์พระพันวษานี่ต้นสูงนะคะ ชายชนไม่ป้าย มี อ่าฮกหลงสองต้นแต่ว่ากัดยังไม่สวยเนี่ย แต่เดี๋ยวเขาก็กัดไปเปลี่ยนกระถางนะคะ เอ่ออะไรนะจันฉายเหลือไม่กี่ต้นนะคะ นางวาลี เมีย พระอภัยมณีนักรบนะคะ ทรัพย์เศรษฐี มีสองกระถางส่งได้แล้วนะคะ หลวงราชเสน่หา นะคะ มี อะไรนะ ดาวเพียงดินม้าสีหมอก ม้าขุนแผนนะคะ นายมั่นปืนยาวทยอยกัดกันมาแล้วนะคะ ทศกัณฐ์นี่ก็กัดมาเยอะเลย นางไหมบอนป้ายนะคะ นางมนโท เนี่ยกำลังจะแทงหลอดที่สองแต่กัด หน้านี้บอลกัดสีดีเนาะ นะคะ ขึ้นมาแล้วก็กัดเลย บางตัวกัดสีไวบางตัวกัดช้านะคะ หนุมานจองถนนนะคะ กาละแม่กุสุมามีเยอะนะคะแล้วก็เท้ารำไพ นะคะประมาณนี้นะคะบอนสีของเราเนี่ย นางไหม นางไหมเรามีจำนวนเยอะ เนี่ย สร้างหัวเร็วโตเร็วนะคะขยายพันธุ์เร็ว อยู่กระถาง ถ้าอยากให้ขยายพันธุ์เร็วก็ให้เขาอยู่กระถางใหญ่ๆขึ้นนะคะอย่าอย่ารอให้เขา โตเกินกระถางนะคะมันจะได้ไม่ drop อ่าเนี่ยไก่ฝรั่ง ไก่ฝรั่งก็น่าจะมีนะคะ แล้วก็เนี่ยไก่อมรินทร์เขาก็จะกัดหน้าอย่างเงี้ยสวยๆนะคะ เนี่ย กัดขาวแดง เนี่ยบ่อเงินเดินมาเนี่ยสะดุดกับบ่อเงินนะคะ โตเร็วฟอร์มกอไซส์สิบ เนี่ยนะคะสวยนะคะสวย เนี่ยไก่อมรินทร์ เนี่ย ไก่ฮาวายนะคะนี่ก็ทำเป็นฟอร์มกอเห็นไหมฮกหลงฮกหลงสวนเราก็จะกัดแบบนี้นะคะ เอออะไรนะ หงเหินก็น่าจะเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยอันนี้เราก็มาทำเป็นฟอร์มกอ ถ้าต้นสูงมากเราก็แยกมาทำฟอร์มกอนะคะ นางสุชาดา สุชาดานี่ยังไม่เคยทำจำนวน เดี๋ยวจะได้ แยกหน่อทำจำนวนดูนะคะ มากันทกะ สวยๆนะคะทำจำนวนได้ได้ไวนะคะ ได้ไว มัคควานรังสรรค์เดี๋ยวก็จะยุบหัวแล้วเนี่ย นะคะ นี่บ่อเงิน โดนฝนก็เปื่อย ปรับตัวบางทีเขาก็ปรับตัวนะคะ เจ้ากรุงอังวะ ใส่กระถางไซส์สิบนี่กำลังสวยนะคะ ถ้าเป็นบอนนอกตู้ นี่ ดู ดอนเจดีสวนเราเนี่ย ปกติเขาจะก้านเขียวใช่ไหม เนี่ยนะคะ แต่นี้ได้มาในนามดอนเจดีก็จะเรียกดอนเจดีนี่แหละ แต่เป็นดอนเจดีสวนเรานะคะ เปรัน เปรันสวนเราเช่นเคยนะคะ นี่ม้าสีหมอกนะ ม้าสีหมอกก็จะแตกกอดี พวกเนี้ย บอนบางตัวแตกกอดีนะคะ บอนบางตัวก็แตกกอช้า หัวเล็กหัวใหญ่ แล้วแต่สายพันธุ์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ